เล่นเกมอะไรดีวะ อืม อืม เหมือนได้ยินข่าวว่า Blox Fruits อัปเดตเล่นดีป่าวะ อืม ดูซิอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ อืม อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะ อืม อ๋ออยู่นี่เอง ฮะ อัปเดตสาม ไม่อะไม่เล่น ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละเกมนี้แหละต้องเล่น ใช่เลยใช่เลย ไปเด้อ ไหน รู้สึกถึงความตาย เหมือนได้ยินเหมือนได้ยินเสียงระเบิด ใช่ป่าวะ อืมอาวุธอะไรดีนะ อาวุธอะไรดีนะ อืม อืม อย่างนี้ต้องเป็นเปรมชัยนักล่าเสือดาวนี่เพราะกูเอาลิฟต์มาทำไงล่ะ คิดว่าพวกนี้ร้อยไหมร้อยเหรอคิดว่าร้อยนะเหรอโอ้ย ดูไอชิบหาย แม่งไงอยู่ดีก็ระเบิดใส่ตู้พวกมึงตายนี่ ไอเด็กเกี้ยเอาระเบิดไป คิดว่าร้อยเหรอคิดว่าร้อยนักเหรอ ตายแน่ตายแน่ร้อยเหรอร้อยร้อยร้อยแทงตูดร้อยร้อยร้อยเหรอร้อยเหรอร้อยร้อยร้อย อากู ชิบหาย เด็กดอกมึงตายแน่เด็กเกี้ยมานี่ เอ้ยไปไหนแล้วอย่าอย่าอย่าเออ เต๋ ร้อยนะเหรอฮะคิดว่าร้อยเหรอร้อยเหรอเดี๋ยวเจอใหม่เดี๋ยวเจอใหม่คิดว่าร้อยเหรอมานี่วะ What the fuck? คิดว่าร้อยเหรอ คิดว่าร้อยนะเหรอซื้อเกมพาร์ทแม่งทำไมซื้อไม่ได้วะ กดดิ What the fuck? มาดิคิดว่าร้อยไหมคิดว่าร้อยไหมอ่ะมาดิคิดว่าร้อยไหมฮะคิดว่าร้อยไหม ร้อยเหรอมานี่ดิมึงมาเจอกับกูมา คิดว่าร้อยเหรอฮะคิดว่าร้อยเหรอ มึงเจอกูแน่ เออทำไรทำไร เอาบล็อกบล็อกเหรอบล็อกเหรอบล็อกกับพ่องมึงเอ้าตีไม่โดนไอ้เชี่ย มึงมานี่ What the fuck? ทำมึงทำใครไว้ฮะทำใครไว้ มานี่ มานี่จะไปไหน จะไปไหน มานี่มึงคิดว่าร้อยเหรอ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บคิดว่าร้อยเหรอ
Run.